วันนี้กลับมาพบกันใน อี พี สาม นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ DiskoBay ค่ะ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรีนแลนด์นับว่าเป็นไฮไลท์ของการเที่ยวกรีนแลนด์นะคะ เราก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ ตื่นมาเราก็ล้อมรอบไปด้วย iceberg หรือว่าภูเขาน้ำแข็งจำนวนมาก และยังพาไปเที่ยวเมือง Qeqertarsuaq นะคะ เมืองที่มีจุดน่าสนใจหลายอย่างค่ะ ไปดูพร้อมกันเลย
วันนี้ลงเรือที่อัลบาทอสเข้าสู่ DiskoBay
วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่า DiskoBay ในกรีนแลนด์เป็นอ่าวขนาดใหญ่ทางตะวันตกของกรีนแลนด์ ที่เนี่ยเป็นที่ที่ใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะไปเห็นภูเขาน้ำแข็งหรือว่า iceberg ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินชมเมืองนะคะ เมืองที่เรามาถึงในวันนี้ ชื่อว่าเมือง Qeqertarsuaq ค่ะ เป็นเมืองหลักบนเกาะดิสโกไอแลนด์นะคะ ซึ่ง Qeqertarsuaq หมายถึง Big Island หรือว่าเกาะใหญ่นั่นเองค่ะ อุณหภูมิปลายสิงหาคมที่เราไปนะคะ วันนั้นเนี่ยอยู่ที่ สอง องศาเซลเซียสค่ะ หมอกเยอะมากๆเลย ซึ่งการเดินทางของเราวันนี้นะคะ ในเมืองเราเลือก medium hike ที่ หก กิโลเมตร เดินชมในหมู่บ้านค่ะ หากคนที่ต้องการเดินเยอะหน่อย เขาก็จะมีให้เลือกเป็น สิบ กว่ากิโลเมตรนะคะ สัญลักษณ์ที่เราเห็นเป็นเรือคายัก เป็นเขตชุมชนค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ชาวอินูอิตเขาเอาไว้ให้เรารู้นะคะ ว่าเวลาที่เข้าในเขตชุมชนแล้ว อย่าทำเสียงดังหรือว่ารบกวน แล้วก็จะเป็นเขตของประวัติศาสตร์ค่ะ อากาศวันนี้แบบถือว่าดีนะคะ ในแง่ของแบบยังมีความที่น้ำนิ่งแล้วก็ฟ้าใสค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงสนามฟุตบอลนะคะ ที่ที่คนจะต้องอึ้งมากๆเลย ใครจะไปคิดล่ะคะว่าเกาะที่เคยเป็นภูเขาไฟเก่าเนี่ย แล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขา ข้างหน้ามีไอซ์เบิร์กหรือธารน้ำแข็งขนาดใหญ่จำนวนมาก จะมีสนามฟุตบอลอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งสนามฟุตบอลที่กรีนแลนด์นะคะ ก็จะเป็นหญ้าเทียมทั้งหมดค่ะ ไม่มีสนามฟุตบอลไหนที่เป็นหญ้าจริงเลย เพราะว่าขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปน้ำตกนะคะ ก็จะผ่านแม่น้ำแล้วก็ทางเดินที่ไม่ได้ลำบากเกินไปนะคะ เรียกว่าเป็น easy hike ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกที่ใกล้เมือง Qeqertarsuaq เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ยังเห็นว่าหมอกก็ยังคงเยอะอยู่ แต่ก็เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อากาศที่นี่บริสุทธิ์มากเลย เพราะว่าที่กรีนแลนด์เนี่ย pollution หรือว่ามลพิษเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ น้ำก็บริสุทธิ์มากๆด้วย มาถึงตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะ
น้ำตก แล้วก็มีบางส่วนอยู่ตรงนั้น แล้วก็บางส่วนก็อยู่ตรงนี้ เป็นโตรกผาตกลงไปนะคะ รอบๆ
อันนี้ก็จะให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เมื่อเราไปถึงที่น้ำตกแล้วเนี่ย เราก็จะมีเวลาอิสระที่จะถ่ายรูป แล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะคะ ทั้งน้ำตกซึ่งเป็นน้ำที่บริสุทธิ์มากๆ แล้วอากาศที่บริสุทธิ์เช่นกัน ค่ะ ตรงน้ำตกตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการมาเดินทัวร์ในวันนี้ค่ะ เราก็จะเห็นภูมิประเทศนะคะ ทั้งที่เป็น โขดหินสีดำ ชายหาดสีดำนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของ เป็นเหมือนเกาะภูเขาไฟสีดำกลางอาร์กติกค่ะ มีภูเขาสูงล้อมรอบเมือง ชายฝั่งก็จะเป็นหินบะซอลต์นะคะ อยู่ติดกับอ่าวน้ำแข็งใหญ่ ของกรีนแลนด์ บรรยากาศน่าทึ่งมากๆเลยค่ะวันนี้ เราจะเห็นไอซ์เบิร์กหรือว่าเป็นภูเขาน้ำแข็งนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ แล้วก็จะมีไซส์ขนาดที่แตกต่างกันไป แต่ในความเป็นจริงที่เห็นนะคะ ไอซ์เบิร์กที่เราเห็นในนี้อาจจะดูเล็กนะคะ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมีความสูงขนาดเทียบเท่ากับตึกหลายๆชั้นเลยล่ะค่ะ เราก็จะผ่านแม่น้ำลำธารต่างๆนะคะ ระหว่างเส้นทางที่เรามาเดิน Easy Hike วันนี้ หก กิโลค่ะ เราก็จะเห็นทัศนียภาพที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายมากๆเลยของที่ Qeqertarsuaq นะคะ ที่จะเห็นแผ่นหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติที่ค่อนข้างพิเศษมากๆเลยค่ะ สมัยก่อนชาวอินูอิตนะคะ ที่ DiskoBay เนี่ยเขาก็จะใช้เรือคายักแล้วก็หอกแบบดั้งเดิมในการล่าวาฬ ยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าที่ DiskoBay เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นเมืองแห่งการล่าวาฬเลยนะคะ ซึ่งการล่าวาฬของชาวอินูอิตเนี่ยก็จะเป็นเพื่อการดำรงชีวิตค่ะ อีกภาพหนึ่งที่เราเห็นเยอะมากในกรีนแลนด์ก็จะเป็นภาพของบ้านสีสีนะคะ สวยงามมาก ซึ่ง ก็จะตัดกับ บ้านสีสีเนี่ยก็จะมีความสดใสมากเลยนะคะ ซึ่งในอดีตแต่ละสีก็จะบอกประเภทอาคารที่แตกต่างกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับเข้าเมืองนะคะ แต่ก่อนกลับเข้าเมืองเนี่ยเราก็อยากจะ อยู่กับธรรมชาติที่งดงามแล้วก็จุดเด่นของ DiskoBay นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าภูมิประเทศแบบนี้มันจะหายากมากๆ ลักษณะของเกาะเนี้ยมันจะมีความผสมผสานเหมือนไอซ์แลนด์บวกกับอาร์กติกในที่เดียวกันค่ะ ส่วนสนามฟุตบอลอันนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่แปลกตามากๆเลย ไม่เคยเห็นสนามฟุตบอลที่ไหนในโลกนะคะ ที่จะเป็นฉากหลังที่เป็นภูเขาน้ำแข็งมหึมาขนาดนี้ล้อมรอบด้วยภูเขาค่ะ ซึ่งสนามฟุตบอลแห่งนี้ส่วนมากเขาก็จะมาเตะกันนะคะ ในช่วงฤดูร้อนหรือหมายถึงมิถุนากรกฎาสิงหากันยาค่ะ ก็จะเป็นที่รวมของ คนในหมู่บ้านนะคะ ให้มาเจอกันที่นี่ค่ะ ที่ Qeqertarsuaq ค่ะ ประชากรไม่ได้เยอะค่ะ ไม่ถึง หนึ่งพัน คนค่ะ ตอนนี้คณะของเราเนี่ยก็จะมีเวลาว่างนะคะ ที่จะแบบมาเตะบอลแล้วก็ค่อยๆเดินชมความงามของเมืองนะคะ บ้านสมัยก่อนเนี่ยถ้าสีแดงเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นบ้านของเจ้าหน้าที่ สีเหลืองคือเป็นสีของโรงพยาบาล และสีน้ำเงินก็คือร้านค้านะคะ เหตุผลก็คือมันจะได้เห็นชัดในหิมะและหมอกค่ะ อันนี้เป็นบ้านของคนท้องถิ่นที่นั่นนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปยังเรือโซดีแอคของเราค่ะ เพื่อจะกลับไปยังเรือสีฟ้าโอเชียนอัลบาทอสของเราที่อยู่ด้านหลังนะคะ
แล้วก็กลับไปที่เรือของเรานู่นเลยอัลบาทอส
ที่ DiskoBay ก็นับว่าเป็นอ่าวน้ำแข็งใหญ่ที่สุดของกรีนแลนด์เลยค่ะ ก็น่าประทับใจมากๆเลยสำหรับโปรแกรมวันนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ในการมาเที่ยวกรีนแลนด์นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเรือโซดีแอคค่ะ เป็นกิจกรรมในภาคบ่าย ภาคบ่ายเนี่ยเราได้ลงเรือโซดีแอคหรือว่า เรือท้องแบนนะคะ นี่ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ขับให้ด้วยค่ะ จะเป็นเรือท้องแบนลำเล็กที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงมาก และอย่างที่เล่าให้ฟังใน อี พี แรกๆ เราก็จะใช้เรือโซดีแอคเนี่ยลงไปในการทำกิจกรรมแทบทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าจะต้องถ่ายคนนะคะจากเรือลำใหญ่ไปยังเรือลำเล็กค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็คือกำลังล่องในอ่าว DiskoBay นะคะ ซึ่งถ้าคุณมาเที่ยวที่ DiskoBay แล้ว แล้วก็อยากสัมผัสประสบการณ์แบบใกล้ชิดธรรมชาติ ก็จะต้องเลือกทริปล่องโซดีแอคแบบเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าจะสามารถทำให้เข้าใกล้แนวชายฝั่ง ไอซ์เบิร์กหรือว่าธารน้ำแข็งที่เรือใหญ่เข้าไม่ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องแต่งตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศอาร์กติกนั้นนะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็เรือโซดีแอคนะคะกำลังเข้าไปใกล้กับหน้าผาหินบะซอลแบบใกล้มากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นข้อดีของการใช้เรือลำเล็กนะคะ ที่เรือลำใหญ่ไม่สามารถทำได้ค่ะ หินบะซอลอันเนี้ยก็จะมีความคล้ายๆกับไอซ์แลนด์อีกแล้วนะคะ ใครที่เคยไปไอซ์แลนด์มาก็อาจจะนึกถึงว่าเอ๊ะทำไมมันถึงแบบใกล้เคียงกันจัง แล้วก็เหตุผลที่ DiskoBay นะคะ มีหินบะซอลจำนวนมากก็เพราะว่าพื้นที่นี้เคยเป็นภูเขาไฟยักษ์เมื่อหลายสิบล้านปีก่อนค่ะ ลาวาที่ปะทุออกมานะคะ จะเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วในอากาศอาร์กติก ก็เลยแตกตัวเป็นแท่งหินบะซอลสวยๆ อย่างที่เราเห็นค่ะ ภูมิประเทศที่ DiskoBay นะคะ ดูดิบแล้วก็ทรงพลังมากๆเลย DiskoBay นะคะ เป็นอีกหนึ่งภูมิทัศน์ที่มีเอกลักษณ์ที่สุดของกรีนแลนด์ แล้วใครที่มาเที่ยวกรีนแลนด์นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยล่ะค่ะ จะต้องมาที่ DiskoBay ให้ได้ ซึ่งอยู่ทางฝั่ง ตะวันตกของกรีนแลนด์นะคะ และที่นี่เองนะคะ คนขับเรือนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังอีกว่าบนเกาะดิสโก้ไอแลนด์นะคะ มีแองเจลิก้าหรือว่าพืชสมุนไพรสำคัญของชาวอินูอิต ขึ้นเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเกาะเนี้ย มีดินภูเขาไฟที่อุดมสมบูรณ์ คนท้องถิ่นเขาก็จะใช้แองเจลิก้าในการรักษาร่างกายให้อบอุ่นชงชาและก็เป็นอาหารนะคะ ถ้านึกไม่ออกนะคะ ก็จะทำหน้าที่แองเจลิก้าเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับตังกุยของจีนค่ะ เป็นพืชสมุนไพรสำคัญประจำถิ่น นี่ค่ะ ข้อดีที่เราบอกว่าที่เราใช้เรือโซเดียกนะคะ เพราะว่าเราจะใกล้มากๆเลยกับน้ำตกค่ะ ใกล้มากขนาดที่เราเปียกได้เลย ดังนั้น เวลาที่เราแต่งตัวนะคะ เรื่องของ waterproof jacket หรือ waterproof pants นะคะ เครื่องแต่งกายที่ป้องกันน้ำได้เนี่ย มันสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับการลงเรือโซเดียกแต่ละครั้ง แล้วก็จะทำให้เราได้ประสบการณ์ที่หาสัมผัสได้ยากจากที่ไหนในโลกนี้นะคะ ไอซ์เบิร์กก็ลอยไปทั่วเลยค่ะ ในเกาะ DiskoBay ซึ่งก็จะเป็นมาจากการแตกตัวของอิลูลิเซตไอซ์ฟยอร์ดนะคะ ลอยมาถึงที่ DiskoBay ค่ะ น้ำวันนี้สีเขียวสวยเลย แล้วก็จะมีเป็นแบบเหมือนเราลอดไปในหินด้วยนะคะ เป็นถ้ำลอด นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเหมือนล่องแก่งในสวนสวนสนุกเลยค่ะ เหมือนเรากำลังเล่นล่องแก่งในสวนสนุกอยู่ค่ะ ทุกคนก็จะตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้ ก่อนที่เราจะกลับไปยังเรือนะคะ เราก็ให้ดูถ้ำลอดนะคะ ซึ่งเรือโซเดียกเนี่ยสามารถลอดถ้ำอันนั้นได้ แล้วก็น้ำในอ่าวนะคะ ซึ่งมีสีเขียวสวยงามมาก แล้ววันนี้นับว่าเป็นวันที่อากาศดีเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ท้องฟ้าเนี่ยแจ่มใส เพราะว่าการที่มาล่องเรือในอ่าวดิสโก้นะคะ ก็จะต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเป็นหลักด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของอัลบาทอสเนี่ยเขาดูแลให้เราอยู่แล้ว ไอซ์เบิร์กที่เห็นข้างหน้านะคะ น่าประทับใจมากๆเลย ขนาดมันใหญ่มากใหญ่กว่าตึกหลายเท่าเลยนะคะ คือแบบบางลูกเนี่ยสูงเท่าตึกแบบ สิบถึงสิบห้า ชั้น แล้วก็ยาวหลายร้อยเมตรเลยล่ะค่ะ พอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเล็กมากเลยกับธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้าของเรานะคะ ไอซ์เบิร์กพวกนี้นะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ หลุดออกมาจาก อิลูลิเซตไอซ์ฟยอร์ด ซึ่งจะมี อี พี ต่อไปที่เราจะพูดถึง อิลูลิเซตไอซ์ฟยอร์ดค่ะ และอย่าลืมติดตามชม อี พี หน้านะคะ อี พี หน้าเราจะไปเปิดเมืองแปลกอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองอุมาแนะค่ะ เมืองนี้เขามีไฮไลท์อยู่ที่ภูเขารูปหัวใจนะคะ จะน่ารักแค่ไหนอย่าลืมตามมาดูกันค่ะ
So now, this is the perfect night.